อ้าวชน กินจักเทื่อกระแซบเนาะอันนี้เนาะ
อืม ต้องซื้อน้ำแข็งมานำวะ
โอ้ย ฝากเขาซื้ออยู่ฝากเขาซื้ออยู่
ว่ะ
เดี๋ยวเขาก็มา
ว่ะ
เอาเลยเจ้าสิ
ครับ โอ้ พ่อกระโดดเลยชื่ออะไรเล่นชื่ออะไรเออเฮ้ย โอ้สมัยเขาเรียนเรากันไหมพี่
เจ้าหูจักเล่าบ่
ทุกมือสบายดีวะ ไปแล้วโอ้ยกินหวานรู้ตัวเอง สุดยอดเลยสุดยอดพอกับเชียงแล้วพี่เนาะ อี โอ้ เขาขอแย่งสมัยเป็นเบาแล้วเฮ้ยเย้ มาไหนเลย
แซ่บบ่
โอ้จะกี่แม่เรียกกันละ เลือกกันมาดิแค่คนเรากันเลยโอ้เจ้า มูแห้งมูแห้งมูแห้งนะ ที่สุดเลยจับมือเลยจับมือเลย ตะกร้อตะกร้อตะกร้อไปตะกี้หุ่นตะกร้อกันไหม เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
อืมนะ
จุ๊บเจ้าเออ
อี ไปดิตาตาดูเจ้าเลยตะกี้เจ้านี่ ว่ายังเกียงยังหวานท้องอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวก่อน เออก็บอกแบบนี้
ไปดิ อังพูดอะไรดิอ่ะจำน้องจำนุ่งจำเจ้ก็ต้องไง
ว่า กันไม่ได้เขาเตรียมไปได้เตรียมนั่นนะ นั่นแต่ว่าน้องอยู่ไหนบ่ค่อยโดนหรอก น้องก็จับกันเนอะเอาว่าเดี๋ยวเขาว่าว่องไว้ยัง แล้ว
ไก่ไก่ไก่
มันก็ไก่อยู่บ่ถึงไก่หั่นน้องยิงอยู่แล้วเรียกกันเลย เรียกกัน ไก่ จ้อย เออ ว่ามันปอบลง
แม่นบ่
เออ
อ๋อก็ว่ารู้จักกันซะ
โอ้จักจังไหนเนาะย่างมากกับนางปากกด
แม่มันนี่เบียร์กับเบิด คือว่าฮักแพงกันแท้ซั่น
ค่อยเริ่มบ่แพงมันแล้วล่ะ